สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่สนใจจะออกรถมือ 2 ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาบุกหน้าร้านเพชรยนต์นะครับ มาดูรถเก๋งที่น่าใช้นะครับ มีทั้งตัวเก๋งซีดาน เก๋ง SUV นะครับ Compact SUV แล้วก็รถ 7 ที่นั่งนะครับ รถครอบครัวมีนะ เดี๋ยวพามาชมกันนะครับ ไล่เรียงไปเลยนะครับ คันนี้เลย Toyota Cross นะครับ ตัว 1.8 Hybrid นะคันนี้ราคา 789,000 บาทนะครับ ปี 2020 ใช้งานมา 74,000 โลนะครับ คันนี้สีเทาดำนะครับ ดูภายในนะ เป็นเบาะสีแดงนะครับ ออกน้ำตาลแดงนะครับ ออกแนว luxury เลยคันนี้นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่กลับไม่กอแน่นอนนะครับ คันนี้ Toyota ตัว Cross Hybrid นะครับ คันนี้ใครสนใจนะ ราคา 789,000 บาท ปี 2020 นะครับ คันต่อมาครับ คันนี้ Honda CRV 7 ที่นั่งนะครับ คันนี้ปี 2021 นะ ใครอยากได้ปีใหม่ๆนะครับ รถ CRV 7 ที่นั่งคันนี้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 859,000 บาท เป็นตัว 2.4e นะ เป็นตัวเครื่องเบนซิน 2004 นะครับ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ สีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้ เดี๋ยวดูภายในนะครับ เบาะที่นั่ง 3 แถวนะครับ เหมาะเป็นรถครอบครัวนะ เบาะหนังสภาพเบาะสวยๆนะครับ ฟองน้ำแน่นๆทุกอันนะครับ แล้วก็หนังตึงตะเข็บไม่มีขาดนะครับ นี่ แถว 2 แถว 3 นะครับ สภาพใหม่หมดนะครับ ใครสนใจนะ ตัว Honda CRV 2.4 คันนี้ครับ รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ พร้อมลุยนะ ขับหน้าเครื่องเบนซิน 2004 ไมล์แค่แสนโลเท่านั้นนะครับ ปี 2021 นะฮะ ประตูท้ายเปิดไฟฟ้าด้วยนะครับ คันนี้ ให้ชมกันนะครับ มีหลายคนนะถามหาอยู่นะครับ วันนี้เข้ามาแล้วนะครับ ผมมีอีกคันหนึ่งนะ ปี 2018 คันนั้นราคา 629,000 นะครับ ถ้าอยากได้ปีใหม่ๆ ปี 21 คันนี้ 859,000 นะครับ ที่นั่ง 3 แถวนะ คันนี้ครับ เปิดปิดไฟฟ้านะครับ ดูคันต่อมานะครับ Honda CHR นะครับ คันนี้ Honda CHR ครับ คันนี้เป็นตัวไฮบริดด้วยนะครับ ราคานะตั้งขายอยู่ที่ 549,000 ปี 2018 นะครับ วิ่งใช้งานมา 120,000 โลนะครับ 127,000 โล Toyota CHR นะครับ 1.8 Hybrid คันนี้ครับ ภายในนะครับ สภาพสะอาดสะอ้านนะ เบาะหนังสีดำนะครับ เบาะฟองน้ำแน่นๆ หนังตึงๆ นะครับ คันนี้ได้แอร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ เบรกมือไฟฟ้านะครับ พร้อมออโต้เบรกโฮมีมาให้ครบเลยนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ 120,000 โลนะครับ คันนี้ เป็นตัว 1.8 Hybrid High นะครับ ตัวท็อปสุดของ CHR เลย คันนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปชมคันต่อไปนะครับ Honda CHR เหมือนกันนะครับ คันนี้เป็นสีขาวครับ ตัว 1.8 Hybrid เหมือนกันนะครับ ลงแม็กมาแล้วนะคันนี้นะครับ ใส่ล้อแม็กขนาดใหญ่นะ ตัวล้อนะครับอ่ะ ล้อนะครับเป็นตัวล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับ ยาง 235/50นะคันนี้ดิสเบรก4ล้อนะครับ ช่วงล่าง TNGA ราคานะครับตั้งขายอยู่ที่ 539,000 บาท ปี 2018 ไมล์150,000ครับ เป็นตัว 1.8 Hybrid Mid นะครับ ตัวนี้ 1.8 Hybrid Mid มาดูภายในนะครับ มาชมกันภายในพวงมาลัย multifunction นะครับ เบาะหนังสีดำนะครับทรง bucket seat นะฮะแอร์ออโต้เหมือนกันนะครับ ฟังก์ชันมีมาให้ครบเลยนะเกียร์ออโต้พวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะครับ แบบ power ปุ่ม push start นะครับกุญแจ smart keyless คันนี้ เกียร์ออโต้ครับ ใครสนใจหาอยู่นะ Toyota CHR สีขาวคันนี้นะครับ เป็นตัว 1.8 Hybrid Mid นะครับ จัดได้จัดนะครับคันนี้ หรืออยากได้รถ Eco Car นะครับ ดีไซน์ใหม่นะ คันนี้ Toyota a t i v 1.2 คันนี้นะครับ ปีใหม่ๆนะครับคันนี้ รถปี 2023 นะครับ ใช้งานมาแค่ 36,000 โลนะครับ ราคาตั้งขายอยู่ 549,000 บาท ตัวเนี้ยเป็นตัว Premium Luxury เลยนะ ตัวท็อปเลยนะครับ Premium Luxury นะครับคันนี้ปีใหม่ไมล์น้อยครับ วิ่งมาแค่ 36,000 โลเท่านั้น ปี 2023 ภายในนะฮะเบาะสีแดงนะครับ ตัวพิเศษนะเฉพาะ Premium Luxury นะที่จะได้เป็นเบาะหนังสีแดงแบบนี้นะครับ ภายในหรูหรานะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะจัดเต็มนะครับพวงมาลัยเนี่ย multifunction cruise control มีให้เรียบร้อยนะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ แจ้งเตือนการชนนะครับ ระบบป้องกันลื่นไถล traction control นะครับมีมาให้ครบนะครับเกียร์ออโต้นะครับ โหมด manual มีมาให้นะแอร์ออโต้ด้วยนะคันนี้เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับครบครันเลยนะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ระบบความปลอดภัยจัดมาเต็มนะครับ ดูนะฮะระบบไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าทุกบานนะครับ central lock นะ กระจกมองข้างพับออโต้ปรับออโต้ด้วยนะครับ จัดเต็มครับคันนี้ Toyota Yaris a t i v นะครับ ตัว Premium Luxury นะคันนี้สีเทาพิเศษนะฮะอันนี้สีเทาพิเศษมาคันต่อมาครับ Toyota Veloz นะครับรถ 7 ที่นั่งนะครับรถครอบครัวน่าใช้คันนี้ Toyota Veloz นะครับ 1.5 Smart ครับ ปี 2023 ใช้งานมาแค่ 45,000 โลเท่านั้นนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้แล้วนะครับ wireless charger มีมาให้ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ กุญแจ smart keyless ปุ่ม push start นะครับคันนี้จอ touch screen ขนาด 7 นิ้ว ราคา 639,000 บาท ปี 2023 นะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่กลับไม่กอนะ 45,000 โลนะครับ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ มีที่นั่ง 3 แถวนะให้ดูกันนะครับ ติดฟิล์มรอบคันมาเรียบร้อยแล้วนะคันนี้นะฮะเบาะที่นั่ง 3 แถวนะครับ เหมาะเป็นรถครอบครัวขายหาใช้งานอยู่นะครับ คันนี้เวลอจัดได้จัดนะครับ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับ เครื่องตัวเดียวกับ Vios เลยนะ เน้นอึดถึกทนนะครับ แม็ก two-tone นะครับ ปัดเงานะครับ ขนาด 15 นิ้ว มาเรียบร้อยนะครับ ดูหน้าตาเวลอสนะครับปี 23 นะไมล์45,000 โลครับมาดู Toyota Cross ครับ 789,000 ปี 2020 นะครับ เลขไมล์แค่ 50,000 โลเท่านั้น ตัวนี้เป็นตัว 1.8 Hybrid นะครับ Toyota Cross ฟังก์ชันครบนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Premium Safety ด้วยนะครับ ตัวท็อปสุดเลยนะฮะ Premium Safety เดี๋ยวดูภายในนะครับคันนี้ ภายในหรูหราครับ ตัวท็อปสุดนะครับ จอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วนะครับเนี่ยไมล์แท้เดิมครับ 52,000 โล พวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction cruise control มีให้ครบนะเกียร์ออโต้นะครับ เบาะหนังสภาพสวยๆเลยนะครับ ทั่วทั้งคันเลยนี่ นะหนังไม่ขาดนะครับ ฟองน้ำแน่นๆนะ เบาะไม่มีย้วยนะครับ สภาพภายในสะอาดสะอ้านเลยนะครับ พาชม Honda CRV นะครับ ใครอยากได้รถครอบครัว 5 ที่นั่ง SUV นะครับของ Honda นี่คันนี้สีดำนะครับ ล้อแม็ก two-tone ปัดเงานะครับ คันนี้ไฟหน้า LED แบบเกล็ดปลา CRV Gen 5 นะคันนี้ปี 2021 เลขไมล์แค่ 85,000 โลเท่านั้นนะครับ คันนี้ ราคานะครับตั้งขายอยู่ 789,000 บาทครับคันนี้ CRV ตัวนี้เป็นตัว 5 ที่นั่งนะครับ เป็นตัว 2.4S นะครับ 2.4S ตัว minor change แล้วนะตัวนี้นะครับ ตัว minor change ละ นะฮะ อ่ะคันต่อมาครับคันนี้เป็นตัว 7 ที่นั่งนะครับ ปี 2018 นะครับ ไมล์140,000ราคา 629,000 บาท CRV 7 ที่นั่งนะครับ คันนี้ไฟหน้า LED แบบเกล็ดปลาแล้วนะครับ กระจังหน้าโครเมียม ตัว Gen 4อ่ะ Gen 5 ตัวนี้ Gen 5 ครับ ขออภัย นะ เบาะหน้านะครับ นี่เป็นแบบทรง bucket seat นะครับ เบาะหนังสภาพเบาะนะปีกเบาะไม่มีล้มนะครับ สภาพสวยเลยนะครับเกียร์ออโต้แบบ CVT นะ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับ push start ครับกุญแจ smart key เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับหุ้มหนังสวยๆแบบนี้นะ ไม่มีถลอกครับ รถผ่านการตรวจทุกคันนะครับที่นี่ 215 จุดนะพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control มีให้ครบนะฮะ เป็นตัว 7 ที่นั่งนะครับคันนี้เบาะหนังสีดำนะครับ สภาพเบาะสวยทุกตำแหน่งเลยนะครับ อ่ะมาดูคันต่อไปนะครับ 7 ที่นั่งเหมือนกันนะคันนี้ Toyota Innova นะครับ ราคานะครับตั้งขายอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับ รถปี 2019 นะครับคันนี้ เป็นตัว 2.8G นะครับ ตัว 2.8G รถใช้งานมา 160,000 โลนะครับ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งเหมือนกันนะครับ นี่ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ 160,000 โลนะครับ ให้ดูชัดเลยนะ ไมล์แท้เดิมนะ เกียร์ออโต้ครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2008 เครื่องตัวเดียวกับ Fortuner 2008 เลยนะครับคันนี้ เครื่องตัวเดียวกับ Fortuner นะ เป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับ ครอบครัวขนาดใหญ่นะคันนี้ เป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่นะครับ แอร์เพดานนะครับ เย็นทั่วถึงทั้งคันแน่นอนนะครับ นี่ไฟ ambient light สวยๆเลยนะครับ แอร์เพดานกระจายทั่วทั้งคันนะครับ มีถึงแถว 3 เลยนะครับ ตัวแอร์นะ ช่องแอร์นะครับ ทั่วถึงแน่นอนนะครับ เบาะแถว 3 ใหญ่ๆ กว้างๆเลยนะครับ Innova คันนี้นะครับสภาพภายในนะครับใหม่เอี่ยมทำสปามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจคันนี้นะครับ ราคา 599,000 บาทติดต่อมาได้เลยนะครับ เบอร์ 062-305-8486 นะครับ สนใจมาดูรถที่เสรีไทย 68 มินบุรีกรุงเทพครับ มี Honda CR-V Gen 4 อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ราคา 495,000 ปี 2015 จดทะเบียน 2017 นะครับ เป็นตัว 5 ที่นั่งนะคันนี้ คันนี้เป็นตัวเครื่อง 2.0 นะครับ ขับ 4 ด้วยนะ 2.0e นะครับ All Wheel Drive นะครับ คันนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time นะ เครื่อง 2,000 ขับ 4 หายากครับตัวนี้ปี 2017 รถใช้งานมาไม่เยอะนะครับ กุญแจเนี่ยเป็น smart keyless แล้วนะครับ คันนี้ปุ่มกด Push Start นะ Air Auto เกียร์ Auto นะครับ คันนี้ ทุกอย่างนะครับแทบจะยกมาจาก Accord Gen 9 เลยนะ ปุ่มกด Push Start พวงมาลัย multifunction หุ้มหนังนะครับ หน้าจอนะครับ สไตล์เหมือน Accord Gen 9 เลยนะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคันนี้ รถใช้งานมาไม่เยอะนะครับ ปี 2017 ก็จริงนะ แต่วิ่งมาแค่ 160,000 โลเท่านั้น สภาพเบาะไม่มีช้ำนะคันนี้ นะครับ ใครสนใจนะ CRV ปี 15.17 ครับ 495 นะครับ ผ่อนนี่ประมาณสักเดือนละ ไม่ถึงหมื่นนะคันนี้ประมาณสักเดือนละ 9,000 นะครับ อ่ะมาดูคันต่อมานะครับ คันนี้ Toyota Altis อ่ะ Altis ครับ 489,000 เป็นโฉมใหม่แล้วนะคันนี้โฉม TNGA นะครับ เครื่อง 1.6 นะครับ เป็นตัว Altis 1.6G นะครับ ปี 2019 ใช้งานมาแค่ 130,000 โลนะครับ อึดถึกทนประหยัดน้ำมันนะครับ ช่วงล่างนุ่มๆ Altis ตัวนี้เลยนะครับ เป็นรถที่ช่วงล่างนุ่มสุดแล้วนะครับ ในบรรดาซีดาน C segment นะ คันนี้เครื่องยนต์อึดถึกทนนะครับ ประหยัดน้ำมันที่สุดในบรรดารถ C segment แล้วนะครับ ไม่รวมกับรถไฮบริดนะ รถที่เป็นน้ำมันล้วนในตัวนี้ประหยัดสุดแล้วนะครับ ใช้งานดีมากนะครับ 489,000 ครับ ปี 2019 นะฮะ เลขไมล์130,000 โลนะ ตัว TNGA ครับ Altis ตัวนี้ นะครับ มีรถเล็กอีกคันนะครับ Toyota Yaris นะครับ ตัว Sport Premium นะครับ ตัวท็อปสุดของ Yaris แล้วคันนี้ ปี 2022 ครับ เลขไมล์แค่ 54,000 โลนะครับ ราคา 459,000 บาท คันนี้ตัวท็อปครับ ฟังก์ชันครบนะครับ ภายในมีมาให้ครบทุกอย่างละนะครับ กุญแจ smart keyless นะครับ แอร์ออโต้นะครับ หน้าจอ touch screen ขนาด 7 นิ้ว กระจกตัดแสงนะครับแบบออโต้นะครับ กล้องหน้ามีมาให้เรียบร้อยนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ จอ TFT นะฮะ กุญแจ smart keyless นะครับ คันนี้ตัวท็อปสุดเลยนะครับ ไฟหน้ามีไฟตัดหมอก daylight มีมาให้ครบนะ 459,000 นะครับ คันนี้ยาริสตัวท็อปสีเทาดำนะ สนใจเข้ามาดูได้นะครับ ที่เสรีไทย 68 มินบุรีนะครับ พาชมกันต่อนะครับ Toyota Cross ครับตัวนี้ 1.8 Hybrid นะครับ สีดำนะ Toyota Cross 1.8 Hybrid คันนี้ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 679,000 บาท ปี 2021 นะครับ ไมล์แค่แสนโลนะ สีดำนะครับ สภาพเดิมๆแบบนี้นะ รถใช้แค่แสนโลนะครับ ปี 21 ด้วยนะครับ รถ 4 ปีเท่านั้น warranty ศูนย์ยังเหลือนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ไม่มีถลอกลอกล่อนนะ multifunction นะครับ cruise control มีให้ครบ แอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับ ภายในนะครับ คุมโทนเป็นสีดำนะครับ สภาพเบาะหนังไม่มีขาดนะครับ ฟองน้ำแน่นๆนะฮะ คันนี้ Toyota Cross Hybrid นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Hybrid Smart นะ 679,000 นะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 062-305-8486 นะครับ ยาริสนะครับ ตัวหน้าใหม่หน้า Hammerhead ครับ สีเทาดำคันนี้นะครับ 479,000 บาทนะครับนี่ ยาริสตัวหน้าหัวค้อนนะครับ ปี 2023 นะครับ ไมล์หลักพันนะครับคันนี้รถวิ่งแค่ 7,000 โลเท่านั้นนะครับ สภาพป้ายแดงนะครับ ราคาร่วงจากป้ายแดงไปเยอะเลยนะครับ สนใจเข้ามาดูรถได้นะคันนี้ตัวสปอร์ตนะ 1.2 สปอร์ตคันนี้นะครับ ยาริสตัวสปอร์ตสภาพใหม่เอี่ยมสภาพป้ายแดงเลยนะฮะรถยังเหลือ warranty ศูนย์นะครับ ปี 2023 สีเทาดำนะคันนี้ 479,000 นะครับ Mazda CX-3 ครับคันนี้ 529,000 บาท ปี 2022 เลขไมล์แค่ 70,000 โลนะครับ ตัวรองท็อปเลยครับ ตัว 2.0 Base Plus นะครับ สภาพเดิมทั้งคันนะคันนี้ ภายในนะสภาพสวยๆนะครับ เบาะนะครับสภาพไม่มีขาดนะ เดินด้ายสีเทานะครับ ฟังก์ชันต่างๆ จัดมาเต็มนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ พวงมาลัย full multifunction นะครับกุญแจ smart keyless นะครับ หน้าจอ touch screen ขนาด 7 นิ้วนะครับ แบบ pop-up มีให้ครบแล้วนะครับคันนี้ นะราคาหายจากป้ายแดงไป 300,000นะครับ 529,000 บาทนะ รถปี 2022 รถใช้งานแค่ 70,000 โลนะคันนี้ Toyota Altis ครับคันนี้ เป็นตัวโฉม New TNGA แล้วนะครับคันนี้ ราคาตั้งขายนะอยู่ที่ 510,000 บาท ปี 2020 ครับ รถใช้งานมาแค่ 120,000 โลนะครับ อายุรถ 5 ปีนะครับ สภาพภายในนะ ไม่มีเสื่อมไม่มีโทรมนะครับ ทุกอย่างสภาพเดิมนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับ เครื่องดีช่วงล่างดีไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ รถไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ ประวัติเข้าศูนย์ตลอดครับคันนี้ 510,000 บาทนะครับ Altis ปี 2020 คันนี้ นะครับ อ่ะมา Vios ครับคันนี้ Vios ตัว 1.5 มิตรนะคันนี้นะครับ 1.5 มิตร ปี 2020 ราคา 389,000 คันนี้นะครับ ลงแม็กมาเรียบร้อยนะครับ ภายในให้มาเป็นเบาะหนังนะครับ พวงมาลัย multifunction จอ touch screen ขนาด 7 นิ้วนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Full LED นะครับ มี โปรเจคเตอร์นะครับ มี Daylight มีไฟตัดหมอกนะครับ ด้านหน้าครบเลยนะครับ ล้อแม็กขนาด 16 นิ้วนะครับ ภายในจัดเต็มราคานะ 389,000 ปี 2020 นะครับ อ่ะ อีกคันหนึ่งยาริสตัวท็อปนะครับ สปอร์ตพรีเมียมคันนี้แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรต่อเลยนะครับ ใช้อย่างเดียวหลังคา Black Roof ด้วยนะครับ คันนี้ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ คิ้วซุ้มล้อสีดำนะครับแบบนี้ แม็ก two-tone ปัดเงาขนาด 15 นิ้วใส่มาให้เรียบร้อยนะครับ ดิสหน้าดำหลัง ราคา 449,000 นะครับ รถแค่ 90,000 โลนะครับ ปี 2021 นะครับ รถไมล์ไม่ถึงแสนนะคันนี้ปี 21 ราคา 449,000 ได้ตัวท็อปไปเลยนะครับ ยาริสตัวท็อปสปอร์ตพรีเมียมนะครับ ท็อปสุดของยาริสแล้วนะครับโฉมนี้นะครับโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตานะ คันนี้นะครับเบาะหนังนะครับเดินด้ายสีน้ำเงิน สภาพเบาะไม่มีช้ำครับ หนังสวยๆนะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับรถโซนหน้าร้านของเพชรยนต์นะครับที่จอดอยู่โซน A หน้าร้านเลยนะ รุ่นไหนนะครับถูกใจนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ทั้ง CRV นะครับเวลอส รถครอบครัว รถซีดาน รถอีโคคาร์ขนาดเล็กนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ถ้าสนใจคันไหนนะครับ วันนี้ครับช่องลีฟนะครับ ผมลีฟเพชรยนต์นะครับ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ